ครับสวัสดีครับผมทุกๆคนนะ ผู้ที่มา ชมช่อง MahaPho Channel แล้วก็ เอฟ ซี แล้วก็ลูกศิษย์ทุกคนนะครับ แล้วก็ทุกท่านนะที่ชอบคิดชอบคำนวณนะ นี่ครับ สูตรดีๆมานำเสนอเนาะมาเป็นแนวทางนะครับ นะครับ มันแนวทางเท่านั้นนะ ไม่ใช่ว่ามันไม่สูตรดับนี่คือท่านกองไงก็ใส่ศูนย์ถึงเก้าอยู่แล้วเนาะ นะครับใช้พิจารณาในการรับชมด้วยนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ตี คร่าวๆว่าเป็นงวดที่หนึ่งเนาะเพราะเอา ยี่สิบเท่ากับหลักสิบที่ลงช่องไปแล้วเนาะ ที่ลงมาให้ชมแล้วนะ งวด งวดนี้ออกสี่สี่หก สี่สี่เนาะโหเกือบตองสี่ สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามเนาะ ดับแปดดับหกดับห้าไม่มีนะครับไม่มีสี่นะสี่นะคือหลักหน่วยนะนี่สูตรดับหลักหน่วยนะครับนะ งวดที่สองเนาะ ห้าเก้าหนึ่งหกสามนะ สามนะครับให้ดับสองดับสี่ดับห้านะไม่มีสามนะครับอยู่นะครับ งวดที่สามครับเก้าเก้าศูนย์หนึ่งสี่เนาะ ให้ดับเจ็ด สามหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่ง มานี่มันอยู่สิบนะหนึ่งไม่เกี่ยวเนาะนี่หนึ่งคือสี่เนาะไม่มีสี่นะดับอยู่นะ อ่างวดที่ห้า ดับศูนย์ อ่า หวยออกศูนย์เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเนาะให้ดับหกสี่หกเนาะ นี่ครับดับสองตัวคู่ไหนก็แล้วแต่จะศูนย์ถึงเก้าเก้าก็แล้วแต่เนาะสังเกตดูนะถ้าดับนี่เปอร์เซ็นต์มันจะมากกับเพื่อนนะคือไม่มานะคือไม่มาหลักหน่วยเนาะ มันมาเก้าหนึ่งหนึ่งหลักหน่วยนะไม่มีนะครับ ข้อที่ห้าเนาะ นี่เจ็ดห้าเจ็ดแปดห้าเนาะให้ดับสามหนึ่งสี่นะ นี่ห้านะถูกนะครับหน่วยเป็นห้านะไม่มีนะ ข้อที่หกเนาะห้าสี่สี่ แปดเก้า นะให้ดับ เก้าหลักหน่วยเนาะให้ดับสามห้าสองไม่มีเก้าเนาะนี่ถูกนะครับ ข้อที่เจ็ดเนาะเก้าเจ็ด เก้า นะครับหกหนึ่ง เออหวยนี่ยุคนี้เนาะดูดิ เบิ้ลหน้าเบิ้ลหน้า หาม เบิ้ลท้ายหามนะ ดูนี่ครับ เก้าเจ็ดเก้าหกหนึ่งฮะให้ดับศูนย์ เก้า แปด นะครับ หนึ่งนะอยู่นะ อันนี้ก็ห้าสี่สี่แปดเก้าให้ดับสามห้าสอง ออกแปดเก้าอยู่เนาะอยู่นะครับ งวดนี้ก็ศูนย์หกสามศูนย์เก้าให้ดับห้าหนึ่งหก ไม่มีเก้าเนาะมันออกศูนย์เก้าลงหน่อยนะถูกนะครับ อ่างวดนี้นะครับ สามเก้าห้าสี่สาม นี่ให้ดับเก้าเก้าหนึ่งเห็นไหมเก้าเก้าสองตัวเนี่ยชุดไหนก็แล้วแต่นะศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าเนาะไม่มีให้เห็นเลยเนาะ นี่คือดับเปอร์เซ็นต์เยอะ นะ สี่สามนะหน่วยมาสามไม่มีนะ งวดที่สิบเป็นหกศูนย์สามเจ็ดเก้าเนาะหน่วยคือเก้าเนาะให้ดับหนึ่งสามสองดับเรียงนะดับเรียงสามตัวยังไม่มาเลยนะ หวยออกเจ็ดเก้าเก้าคือหลักหน่วยถูกนะครับ หกสองหกเจ็ดแปดเนาะ ให้ดับเก้า เก้า หนึ่ง เก้าเก้าหนึ่งมันออกเจ็ดแปดแปดคือหลักหน่วยเนาะดับอยู่เนาะหกสองหกนี่หามอีกแล้วเนาะดูดิหวยหามอีกแล้ว ก็งวดนี้นะครับสิบสองครับสี่แปดหนึ่งเก้าศูนย์นะครับให้ดับสองแปดเจ็ด มันออกเก้าศูนย์ศูนย์คือหลักหน่วยนะครับไม่มีให้เห็นนะ ถูกนะครับงวดที่สิบสามมาห้าเก้าแปดเจ็ดเก้า ให้ดับเจ็ดศูนย์สามที่หลักหน่วยนะ มันออกเจ็ดเก้านะครับเก้าคือหลักหน่วยนะครับเจ็ดนี่หลักสิบไม่เกี่ยวกันนะครับผม แล้วก็งวดนี้นะครับหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับให้ดับสี่เก้าเก้าเห็นไหมดับคู่เห็นไหม ไม่มาจริงๆครับเนาะ ไม่เอาหนึ่งเจ็ดเจ็ดคือหลักหน่วยนะครับ ไม่มีนะครับผม งวดที่สิบห้านะครับ นี่เบิ้ลหน้าอีกละ หกเก้าศูนย์หกศูนย์นะครับ สอง เจ็ด สามให้ดับนะศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามนะให้ดับนะหวยออกหกศูนย์ไม่มีให้เห็นนะครับ ถูกนะครับผม ก็ไปงวดที่สิบหกนะ หวยออกห้าเก้าสามสี่สองเนาะให้ดับหกศูนย์ศูนย์เห็นไหมศูนย์ศูนย์นะ ศูนย์สองตัวไม่มีให้เห็นนะครับหน่วยหลักสองนะถูกนะครับ งวดที่สิบเจ็ดห้าศูนย์สี่สามหนึ่งนะผลออกรางวัลนะ เก้าสองสามให้ดับนะนี่สามไม่เกี่ยวกับหลักสิบนะครับให้ดับหลักหน่วยนะครับ นี่ออก หนึ่งนะครับหนึ่งมาหน่วยนะถูกนะครับ งวดที่สิบแปดนะครับผลออกรางวัลออกห้าศูนย์สามแปดเก้าเนาะ ให้ดับศูนย์หนึ่งหกนะครับ แปดเก้านะเก้าหลักหน่วยนะครับถูกนะครับไม่มีนะครับ แล้วก็งวด สามสามหกสองหนึ่งนะครับให้ดับเก้าเก้าศูนย์เนาะนี่คู่นี้เห็นว่าเก้าสองตัวไม่มีนะ มันออกสองหนึ่งนะครับ หลักหน่วยคือหนึ่งนะครับที่แต้มสีนี่คือหลักหน่วยนะให้ดับนะ งวดที่ยี่สิบครับงวดที่ผ่านมาครับศูนย์สี่หนึ่งสี่หกผลออกรางวัลนะครับ ให้ดับสองหนึ่งห้านะครับ ออกสี่หกนะครับ นี่ โอ้งวดที่แล้วไม่ได้คิดสูตรนี้ไม่ได้คิดดูนี่นะโอ้โห ไม่รู้ไปตัดดับยังไงไม่รู้หกหายไปโอ้โหเน้นสี่ห้าจริงๆแต่ห้ามัน ห้ามันดับเนาะไม่ได้ดูคิดไม่ได้ทำอันนี้เพิ่งคิด คิดเมื่อวานนะอ่าว่าคืนคิดคืนคืนคืนละคืนละ คืนละชุดสองสามสูตรเนี่ยเนาะกว่าจะคิดได้นะครับผม แล้วก็นี้นะ โอ้นี่ต้องก่อนนี่ถ้าออกสี่ห้านี่รวยกันโอ้โหเละเลยรวยกันถูกรางวัลกันเยอะเลยนะครับนะถูกล็อตกันเยอะเลยนะ งวดยี่สิบเอ็ดนะครับให้ดับเจ็ดหกหกนะครับจัดเจ็ดหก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 ก็คือไม่มาแน่หน่วยเนาะไม่มาแน่แน่พอมาทั้งหลักสิบล่างแล้วก็หลักหน่วยแล้วสังเกตดูนะครับถ้ามาคู่อะไรก็แล้วแต่ศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าเก้าเนี่ยอยู่ฝั่งไหนก็แล้วแต่อยู่สุดหนึ่งสุดสองก็แล้วแต่ นะครับ เออนะ ให้ดูเอานะครับผมตามนี้เลย นะให้ดับแล้วเปอร์เซ็นต์เยอะสุดนะดับนะที่เหลือก็หนักหน่วยมานะครับ เดี๋ยวดูไอ้นี่ก่อนนะเดี๋ยวดูรางวัลก่อนแป๊บนึงที่เราทำสองตัวล่างไว้แล้วเนาะ นี่ครับสองตัวล่างไว้แล้ว นี่ นี่ครับ นี่นะ นี่ หกหกหก ตัดออกหมดนะหก หกตัดออกหมดเลยนะแปดหกอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ ดับเจ็ดหกหกใช่ป่ะเจ็ดนี่ตัวหนึ่งเบาๆนะเจ็ดเบาๆก็ได้นี่เลยนี่เราเน้นอยู่แล้วชุดเดียวเนาะนี่แปดห้า เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าแล้วก็ห้าศูนย์ ห้าสองกันไว้นิดนึงเนาะแล้วก็แปดศูนย์นะ โอเคตามนี้เลยนะครับวันนี้ แล้วก็จะมาสูตรดับร้อยดับสิบ ปักหน่วยบนมาให้ชมนะนี่เอาล่างไปก่อนนะครับผม นะครับ ตามนี้เลยนะครับดับ หน่วยล่างวันนี้เจ็ดหกหกนะครับ ตามนี้เลยครับหลักสิบก็ไปดูในคลิปนะครับลงให้เรียบร้อยแล้วเนาะว่าดับอะไรบ้างนะ หลักสิบอะ หลักสิบน่าจะหกหกสามเหมือนกันเออหกหกสามนะหลักสิบสิบล่างก็หกหกสามเนาะ อ่าโอเคนะครับผมวันนี้ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ ถูกรางวัลกันนะครับผมวันนี้งวดที่แล้วนี่ก็โอเคอยู่นะ สวัสดีครับ